สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเคล้าตำนาน หลายๆคนคงเคยได้ยินชื่อของฆาตกรใจอำมหิต ศักดิ์ ปากรอ ซึ่งฆาตกรรายนี้เคยก่อเหตุสะเทือนขวัญ ฆ่ายกครัวครอบครัวบุญทวี จำนวน 5 ศพ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับฟังกันได้ที่รายการเรื่องเล่าเคล้าตำนานครับ การฆาตกรรมครอบครัวบุญทวีหรือคดีฆ่ายกครัวบุญทวี เป็นคดีปล้นฆ่าครอบครัวบุญทวีโดยการรัดคอและแขวนคอกับราวบันได โดยผู้ก่อเหตุคือนายเรืองศักดิ์ทองกุลหรือศักดิ์ปากรอ และมีเพื่อนของนายเรืองศักดิ์คือ นายสงกรานต์หรือจ้องแก้วอุบลเป็นคนดูต้นทาง โดยคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2540 ซึ่งเรืองศักดิ์ทองกุลถูกตัดสินประหารชีวิต ส่วนสงกรานต์ซึ่งเป็นคนดูต้นทาง ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่ศาลฎีกาได้ลดโทษเรืองศักดิ์เหลือจำคุกตลอดชีวิต และเขาได้พ้นโทษจากเรือนจำในปี 2553 ก่อนจะถูกลอบยิงที่ถนนร่วมไทย 2 และเสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลสะเดาเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2558 ในวันที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2540 นางกิมอิน บุญทวี อายุ 71 ปี ซึ่งเป็นแม่ของนายประภาสบุญทวี ได้เดินทางออกจากบ้านไปที่บ้านของนายประภาสบุญทวี อายุ 42 ปี ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของสถานีอนามัยตำบลปากระวะ เพราะทุกวันหยุดลูกชายของประภาสจะมาหาที่บ้านของกินอิม แต่วันนี้ลูกชายของประภาสกลับก็ไม่ได้มาที่บ้าน ในช่วงสายนางกิมอินจึงเดินไปที่บ้านของนายประภาส นางกิมอินได้เปิดประตูของนายประภาสพร้อมกับตะโกนร้องเรียก แต่ประตูไม่ได้ล็อก หลังจากเปิดประตูเข้าไปในบ้านนางกิมอินก็พบกับนายประภาสและลูกของนายประภาส3คน ถูกฆ่าแขวนคอกับราวบันไดทางขึ้นชั้น2 หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุและพบกับศพ4ศพของนายประภาสบุญทวีอายุ 42 ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน และลูกชาย3คนของนายประภาสประกอบด้วยเด็กชายกัมปนาทบุญทวีอายุ 13 ปี เด็กชายปราบบุญทวีอายุ 12 ปี และเด็กชายชัชวาลบุญทวีอายุ 10 ปี ในสภาพศพถูกแขวนคอกับราวบันได และได้พบศพของนางเจียมจิตบุญทวี ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของอำเภอควนเนียงภายในห้องนอนชั้นที่ 2 ในสภาพศพถูกรัดคอด้วยเนคไทและมีเชือกมัดมือมัดเท้าและปิดปาก ซึ่งผลการชันสูตรศพของผู้เสียชีวิตทั้ง 5 ราย ระบุว่า ผู้เสียชีวิตทั้งหมดถูกทำร้ายร่างกายก่อนจะถูกฆาตกรรม และไม่พบเศษอาหารและยาพิษหรือยานอนหลับในกระเพาะอาหารของเหยื่อทั้ง 5 ราย เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบห้องนอน 3 ห้องของชั้น 2 ภายในบ้านที่เกิดเหตุ ได้พบร่องรอยการรื้อค้นและผ้าปูที่นอนถูกฉีกเป็นเส้นๆ ซึ่งบางส่วนนำมาใช้ในการก่อเหตุและทรัพย์สินภายในห้องได้หายไปหลายรายการ ส่วนในครัวมีอาหารพร้อมรับประทานตั้งโต๊ะไว้ 1 ชุด และไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ที่ตัวศพส่วนศพทั้ง 5 แพทย์สันนิษฐานว่าได้เสียชีวิตมาประมาณ 10-15 ชั่วโมง ซึ่งจากหลักฐานที่พบซึ่งประกอบกับเวลาที่เสียชีวิตจึงคาดว่าเวลาที่เสียชีวิตเป็นช่วงหัวค่ำของวันที่ 25 เมษายน ในขณะที่คนในครอบครัวกำลังจะรับประทานข้าวเย็น แต่ได้ถูกคนร้ายซึ่งคาดว่าเป็นคนที่รู้จักกันบุกเข้ามาก่อเหตุฆาตกรรม หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำญาติของนายประภาส ทำให้ทราบว่านายประภาสนอกจากจะทำงานที่สาธารณสุขของจังหวัด ยังเป็นนายหน้าค้าที่ดินซึ่งมีฐานะร่ำรวย และมีที่ดินส่วนตัวและที่ดินมรดกจำนวนมาก หลังจากเกิดเหตุประมาณ 1 สัปดาห์ได้มีผู้นำท้องถิ่นคนหนึ่งเข้าไปพบกับชุดสืบสวน พร้อมกับให้เบาะแสโดยอ้างว่า ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุได้เห็นผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งในท้องถิ่น ซึ่งคนในย่านนั้นรู้จักดีในชื่อว่าไอ้แหวง หรือชื่อจริงคือนายสว่างสุวรรณมณี ซึ่งตำรวจได้กระจายกำลังออกติดตามและเชิญตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้มาสอบสวน ซึ่งนายสว่างได้ยืนยันว่า ในวันเกิดเหตุ นายสว่างเข้าไปใกล้กับละแวกบ้านของนายประภาสจริง แต่ไม่ได้ไปที่บ้านนายประภาสเพราะว่ามีนัดตั้งวงดื่มเหล้ากับกลุ่มคนรู้จักที่ริมทะเล ซึ่งไม่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุมาก หลังจากตำรวจได้พยายามตรวจสอบคำให้การของนายสว่างอย่างละเอียด จึงได้พบกับพยานที่ยืนยันตรงกันหลายปากว่า สิ่งที่นายสว่างบอกตำรวจเป็นเรื่องจริง ทำให้นายสว่างจึงรอดพ้นจากการตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมครอบครัวบุญทวี แต่นายสว่างเคยก่อคดีฆาตกรรมนายสนบุญล้วนที่อำเภอสิงหนคร ซึ่งเป็นน้าเขยของตัวเองเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2539 ทำให้นายสว่างถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายในคดีฆาตกรรมนายสนบุญล้วน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนของกองปราบปรามได้ลงพื้นที่ปูพรมแกะรอยคนร้ายในละแวกบ้านหลังเกิดเหตุ และพบกับชายอายุ 70 ปี ซึ่งเป็นพยานได้ในข้อมูลกับตำรวจว่า ตอนเย็นวันนั้นผมเข้าไปคุยที่บ้านหมอ ผมเห็นชายวัยรุ่น2คน ซึ่งวัยรุ่นคนหนึ่งมีผิวสีคล้ำ และมีส่วนสูงประมาณ 168 เซนติเมตร และอีกคนสูงราว 170 เซนติเมตร ได้จับเด็กๆมัดมือมัดเท้า แต่ยังไม่แขวนคอ ซึ่งตอนนั้นหมอยังไม่กลับมาบ้านและคนผิวคล้ำหันมาเห็นผม ซึ่งเขายังยิ้มให้ผมด้วย ผมกลัวมากจึงเดินเลี่ยงกลับบ้านโดยไม่กล้าบอกใคร ซึ่งจากเบาะแสที่ได้และร่องรอยการรื้อค้นทำให้ตำรวจได้น้ำหนักมากมาในเรื่องฆ่าชิงทรัพย์ จึงพยายามสอบถามจากคนรอบข้าง กระทั่งได้ข้อมูลจากญาติและเพื่อนสนิทว่าสร้อยคอทองคำหนัก2 สลึง พร้อมกับจี้เล็กๆของนางเจียมจิตบุญทวีหายไป และพระเครื่องจำนวนหลายร้อยองค์ ซึ่งเป็นพระเครื่องที่ประภาสจัดสร้างร่วมกับเจ้าอาวาสวัดป่า ซึ่งประภาสมักนำมาให้คนได้รู้จักได้หายไปหมดทุกองค์ ต่อมาในวันที่ 18 พฤษภาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบตัวผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งที่มีพระเครื่องของประภาสที่หายไปในวันเกิดเหตุ ซึ่งผู้ต้องสงสัยได้ให้การว่าได้รับพระเครื่องมาจากนายเรืองศักดิ์ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขยายผลจนทราบว่าศักดิ์ปากรอเป็นฉายาของนายเรืองศักดิ์ทองกุล ซึ่งเป็นน้องชายของผู้ใหญ่บ้านในอำเภอทานโต ต่อมาตำรวจได้เบาะแสว่าเรืองศักดิ์ไปพักอยู่กับน้าสาวที่ตัวเมืองสงขลา ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางไปยังบ้านหลังนั้น แต่เรืองศักดิ์ได้ออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อ 6 ชั่วโมงที่แล้ว ซึ่งน้าสาวของเรืองศักดิ์ได้ให้เบาะแสกับตำรวจว่า เรืองศักดิ์ไปที่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อไปขออยู่กับน้าอีกคน ในวันที่ 21 พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไปที่บ้านน้าชายของนายเรืองศักดิ์ แต่ยังไม่พบนายเรืองศักดิ์ จนกระทั่งนายเรืองศักดิ์นั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างกลับมา ซึ่งในมือถือหนังสือพิมพ์ ตำรวจจึงเข้าจับกุมนายเรืองศักดิ์พร้อมของกลางเป็นพลอยแดง 9 เม็ด นิล 5 เม็ด และเข็มกลัดตราสัญลักษณ์ของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ซึ่งเรืองศักดิ์สารภาพว่าเป็นคนร้าย และมีผู้ร่วมก่อเหตุคือนายสงกรานต์ ศาลจังหวัดสงขลาได้อ่านคำพิพากษาศาลชั้นต้น ให้ประหารชีวิตนายเรืองศักดิ์และจำคุกตลอดชีวิตนายสงกรานต์ หลังจากศาลอ่านคำพิพากษา หน้าของนายสงกรานต์ได้ซีดเผือดไปเพราะรู้ว่าตัวเองต้องได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต ส่วนนายเรืองศักดิ์ไม่สะทกสะท้านต่อคำตัดสินและยังยิ้มบางๆอีกด้วย ต่อมาวันที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2541 ศาลอุทธรณ์ภาค 3 ได้พิพากษายืนให้ประหารชีวิตนายเรืองศักดิ์และจำคุกตลอดชีวิตนายสงกรานต์ ซึ่งนายเรืองศักดิ์ได้คัดค้านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ นายเรืองศักดิ์จึงฎีกาเพื่อลดโทษ ต่อมาศาลฎีกาได้แก้คำตัดสินของศาลอุทธรณ์จากให้ประหารชีวิตนายเรืองศักดิ์เป็นจำคุกตลอดชีวิต เนื่องจากคำให้การชั้นจับกุมและชั้นสอบสวนของนายเรืองศักดิ์เป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดี จึงลดโทษเรืองศักดิ์เหลือ1 ใน 3ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ 78 จึงเหลือลดโทษจากประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิต หลังจากที่ศาลฎีกาตัดสินจำคุกตลอดชีวิตนายเรืองศักดิ์และได้ถูกส่งตัวไปยังเรือนจำกลางบางขวาง ก่อนจะได้รับอภัยโทษหลายครั้งจนถูกย้ายมายังเรือนจำกลางสงขลา และพ้นโทษในปีพ.ศ. 2553 ศักดิ์ปากรอเสียชีวิตเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2558 อายุ 40 ปี เขตพื้นที่อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา สาเหตุการเสียชีวิตถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกโม่เข้าที่หน้าอก อาชีพของศักดิ์ปากรอหลังจากพ้นโทษ เป็นมือปืนรับจ้าง มือปืนคุ้มกันนักการเมือง และเพาะพันธุ์ไม้ส่งไปยังประเทศมาเลเซีย รวมแล้วศักดิ์ปากรอถูกจำคุกเป็นเวลา 13 ปี หลังจากพ้นโทษมาก็ถูกฆาตกรรมด้วยอาวุธปืน ก็ถือว่าเป็นกฎแห่งกรรมนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ทำการฆ่ายกครัวครอบครัวบุญทวีไปในปีพ.ศ. 2540 และก็ถูกจำคุกเป็นเวลา 13 ปี หลังจากพ้นโทษมาก็ถูกสังหารด้วยมือปืนนะครับ ก็ถือว่าศักดิ์ปากรอนะครับได้รับโทษทั้งในเรือนจำและหลังจากออกจากเรือนจำก็ถูกจบชีวิตลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตำนานฆ่ายกครัวของศักดิ์ปากรอนะครับ หากชอบกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการเรื่องเล่าเคล้าตำนาน แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ